สวัสดี ครับพี่น้อง มาฟังผมร้อง ลิเก
อยากจะให้ทุกคนฮาเฮ มาฟังลิเกกันไหม
<laughs> แหมคุณผู้ชมชาว Made in Thailand แล้วก็อาโนตครับที่มาร้องลิเกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะมาเป็นพระเอกลิเกแต่อย่างใดนะครับจำได้ไหมว่ารายการ Made in Thailand เนี่ยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับลิเกเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแต่มีหนึ่งอย่างครับที่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูครับเห็นพระราชวังอันใหญ่โตด้านหลังของผมไหมครับ นี่ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เขียนด้วยมือครับเนี่ยและอยากจะบอกว่าผู้ที่เขียนด้วยมือเนี่ยนะครับถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายสำหรับการเขียนฉากลิเกด้วยมือของตัวเองนะครับอยากจะบอกว่าองค์ประกอบที่สำคัญของการเล่นลิเกนั่นก็คือฉากเหมือนกันเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับไปพูดคุยกับเจ้าของ หน้าตาเขาจะเหมือนน้องหรือเปล่า
ไม่รู้เลยไปดูดีกว่า
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของผลงานนะครับการเขียนฉากลิเกนะครับด้วยมือทั้งหมดและซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายที่พวกเราจะได้มาพูดคุยจริงๆนะฮะอยู่ทางด้านนี้แล้วคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงแนะนำตัวเองกับชาว Made in Thailand นิดหนึ่งฮะ
ครับผมเสกสมนิยมศิลป์
ครับ
นามปากกาที่เขียนนี่ก็เสกวิจิตรสิทธิ์ปอแปดริ้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยฮะคุณลุงคุณลุงเคยประกอบอาชีพอื่นไหมครับ
ก็เล่นลิเก
เล่นลิเก
หนังตะลุง
ครับผม
โขนสดนะ
ครับอ๋อหมายความว่าลุงก็ร้องลิเกได้ด้วย
ทาง
ร้องหนังลุงได้ด้วย
อ่า
ร้องโขนได้ด้วย
อ่า
คุณลุงครับคุณลุงปัจจุบันนี้คุณลุงทำการเขียนฉากลิเกเนี่ยนะฮะมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
สามตกได้ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
อ่า
ยี่สิบกว่าปี
จะไปอยู่กับอาจารย์ด้วยสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีทำไมคุณลุงถึงยังจะใช้มือทั้งหมดเนี่ยนะฮะวาดฉากลิเกทั้งหมดนี้ครับ
เดี๋ยวนี้หายากแล้วล่ะ
ครับ
คนที่จะมาวาดฉากนะ
ครับผม
ก็ แต่จะอนุรักษ์เอาไว้
ครับ
หนักๆมันก็กลับไปอีกอะตัวลิเกอะ
ครับผม ครับ
ไปใช้อินเจ็ตกันมันไม่คมเหมือนก็
ใช้วาดมือ
ไม่ไม่คมเหมือนไม่สดเหมือนงี้
ครับผม
ยิ่งขยายใหญ่ยิ่ง
ยิ่งแตก
เบอร์อ่ายิ่งเบอร์
ยิ่งเบลอยิ่งแตกนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปดูการวาดนะครับฉากลิเกแบบสดๆนะครับว่าการเขาทำด้วยมือเนี่ยนะครับเขาจะสวยเขาจะมีความเป็นศิลปะแล้วก็อนุรักษ์ความเป็นไทยยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันให้เห็นกับตาเลยครับ หลังจากที่ ยึดฉากนะครับทั้งสองด้านเรียบร้อยเนี่ยนะฮะคุณลุงก็ทำการตีนะฮะทำการร่างนะครับ นี่ด้านหลังเลยคุณลุงอันนี้ทำอะไรครับ
ตีเส้นกลาง
ตีเส้นกลางต้องตีเส้นกลางก่อน ตีสเกลทุกอย่างลุงกะลุงเกณฑ์ยังไงครับ
มัน อยู่ในหัวเราหมดแล้ว
ฮะ
ตีตีพลาดไม่ได้ตีพลาดเป็นเลอะ
เดี๋ยวนะลุง
ถ้าตีพลาดเส้นสองเส้นอะไรเงี้ยมันจะเป็นเลเลอะเทอะ
ครับ
เราก็งงอะ ตอนลงสีอะ
เอ้า ลุงมีการวัดก่อนไหมครับว่าต้องกี่นิ้วกี่เซนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเกณฑ์เสาแรก
เสาแรกเป็นเกณฑ์
อ่า
เสาที่อื่นก็คือดูจากเสาแรกไปเพิ่มขยายขนาด
ไอ้ขนาดกว้างถี่เงี้ยเราเรากล่าวเอง
ครับผม นี่กะเองสองข้าง
อ่า
ลุงเคยมานั่งวัดไหมครับว่าสองข้างมันเท่ากันหรือเปล่า
ต้องเท่า
ต้องต้องเท่าด้วย
เพราะหนึ่งเราไป ข้างหนึ่งก่อนแล้ว
ครับ
เราก็มาวัดเอาตรงนี้ไปไว้ตรงนู้น
อ๋อ
มันถึงจะเท่ากัน
มันถึงจะเท่ากันใช่ไหมฮะ
อ่า
แสดงลิเกมานานกี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วที่เล่นลิเกเนี่ยครับพี่มาใช้บริการที่นี่เนี่ยก็คือมารับจ้างใช่ไหมฮะ
ครับ
วาดฉากของลิเกถูกต้องไหมครับพี่
ครับผม
ใช้บริการที่นี่มานานยังฮะ
คือว่าทุกครั้งที่ผมมาเขียนผมต้องมาเขียนที่นี่
ต้องมาเขียนที่นี่
ผมไม่เคยใช้ฉากฉากวงสกินอะไรเลย
ไม่เคยเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ฉากลิเกที่เขาไปปริ้นมากับวาดเนี่ยนะฮะมันดีมันต่างกันยังไงครับพี่
คือว่าในกรณีนี้ผมบอกตรงๆว่าถ้าเราคิดว่าเราเป็นลิเกจริงๆเนี่ย
ครับ
เราต้องอนุรักษ์เอาไว้
อืมครับพี่
คือว่าฉากสกรีนโอเคพอเวลาไปเข้าแบบออกทีวงทีวีเนี่ยมันจะจาง
ครับ ครับผม
ถ้าหากว่าเอาฉากที่เขียนเองผมยอมรับว่าทุกระเบียดนิ้วไม่ว่าจะเป็นลายขนกหรือว่าหยดน้ำสีต่างๆนี่จะสวย
ครับ ครับ ครับผม
สดใสอยู่ตลอดไม่ว่าจะเก่าแสนเก่าไงฉากวาดยังสวยครับ
ยังไงก็สวย
สวยครับ
ที่นี่คือคืออย่างนั้นเลย
ที่นี่เลยครับ
ต้องเป็นฝีมือของคุณลุงเท่านั้น
ต้องเป็นฝีมือของน้าเสกสมนิยมศิลป์คนนี้เลย
คนนี้เลยเดี๋ยวให้คุณลุงเนี่ยนะครับได้สาธิตวิธีการลงสีนะครับบนผืนผ้าซึ่งจะเป็นผืนผ้าที่มีฉากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นการซ่อมสีนะครับสาธิตเล็กๆน้อยๆนะเพราะไม่งั้นนานนี่มาดูกันนะ ที่ใช้เนี่ยคุณลุงฮะคุณลุงใช้สีอะไรครับ
สีน้ำพลาสติกอ่ะ
สีน้ำพลาสติกเหมือนสีทาบ้านเนี่ยนะฮะ
อ่า
ใช้ในการทา
ซื้อแม่สีมา
ครับผมซื้อแม่สีมาแล้วก็ผสมเอา
อ่า
แล้วก็ทา คุณลุงลงแบบไม่ต้องคิดเลยเหรอฮะ
อืม ไอ้พวกนี้ไม่ต้องลงก่อน
โอ้โหแล้วแบบโค้งสวยเลยนะฮะลุง เดี๋ยวนะฮึบฮึบ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมจะโชว์เทคนิคการวาดที่ผมร่ำเรียนมาจากปาโปปิกัสโซ ฉากไหนวาดยากสุดครับลุง
ก็ท้องพระโรง
ทำไมทำไมถึงยากครับ
ก็มันรายละเอียดเยอะอ่ะ
รายละเอียดเยอะต่อผืนเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับลุง
มือแก่ๆนิด
หมื่นแก่ๆหมื่นแก่ๆ ถ้าสเกลที่เล็กกว่านี้มันประมาณเท่าไหร่นะฮะลุง
ก็ถ้าผืนยุงหลังอ่ะ
ครับอ๋อผืนข้างหลังสีขาวๆเนี่ยนะฮะ
อ่าก็สามพันห้านี่
อุ้ย
ท้องพระโรง
ทำไมราคามันต่างกันเยอะจังเลยฮะ
ก็มันเล็กอ่ะ
มันเล็กแต่มันเล็กกว่าแค่ครึ่งเดียวเองนะลุง
อ่า
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในอัลบั้มบ้าง มีหมดเลยนี่มีเป็นเรือนไทยมีวนอุทยาน นะครับ ท้องพระโรงฉากต่างๆเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมฮะ ดูเนี่ยนะฮะนี่ฉากป่านะครับมีอันเนี้ย ดอกทานตะวัน มีเยอะเลยทีเดียว นี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคุณลุงเนาะนะครับที่เป็นอัลบั้มรูปของคุณลุงนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับวันนี้รายการ Made in Thailand แล้วก็ภาคเนี่ยนะครับถือว่าเขาเรียกว่ามาเปิดประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะทำให้คนไทยเราเนี่ยนะครับได้รู้สึกแล้วก็รู้สึกสำนึกนะครับในการอนุรักษ์นะครับประเพณีไทยๆวัฒนธรรมไทยๆแบบนี้อย่างการเล่นลิเกนั่นเองนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดยังมีการเล่นลิเกอยู่ยังมีคณะลิเกอยู่เยอะแยะมากมายฉากลิเกครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่นอกจากที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นฝีมือของคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝีมือในการวาดนะครับจินตนาการแล้วก็ความตั้งใจที่จะอนุรักษ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งดีงามของคนไทยเนี่ยนะครับเอาไว้ชั่วลูกชั่วหลานนะครับยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงจริงๆนะฮะลากันไปเนี่ยเราจะลิเกกันสักท่อนไหมฮะลุง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วจริงๆเหรอ
อืมเสียง
จะไป
<laughs>
กลับเมืองอืม